ปีกมาลัยยักษ์ย้ายนุกปายอมูลค่าไม่ธรรมดาปีกคู่พลังรักจากแฟนคลับสุดอลังการ มูลค่าปีกมาลัยยักษ์ย้ายนุกปายอแห่งความยิ่งใหญ่อลังการปีกคู่พลังรักจากแฟนคลับในงานมหกรรมหมอลำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศยักษ์ย้ายเฟสติวัล จากงานคอนเสิร์ตยักษ์ย้ายเฟสติวัลมหกรรมหมอลำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศยักษ์ย้ายเฟสติวัลที่บริษัทททหารไม่แต่คูปาไลมิวสิกจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 4 มีนาคม 2566 บริเวณตรงข้ามโรงไฟฟ้าบางปะกงจ.ฉะเชิงเทราตั้งเวลา 18:00 ถึง 060 นาฬิกา ซึ่งก็มีศิลปินคนดังขึ้นเวทีจำนวนมากยิ่งใหญ่อลังการ โดยมีอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ คือปีกมาลัยยักษ์ย้ายของนุกปายอจากแฟนคลับกับมูลค่าอันมหาศาล วันนี้ทุกคนไปให้กำลังใจคงเดิมหนาแน่นยิ่งใหญ่ทั้งทีมหน้าจอทีมเบื้องหลังทุกคนขอบคุณของทุกๆชิ้นที่มอบให้ส่งกำลังใจหมอลำน้อยอัดรับหน้าเวทีไม่หมดขอบคุณหางนกยูงทองที่มอบให้กับหมอลำน้อยมันคือกำลังใจและความมั่นใจที่ทำให้เรากล้าที่จะเดินเหมือนเปรียบเหมือนลมใต้ปีกที่ผลักดันทำให้กล้าบิน ป้ายอปายอโอเรโอหากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเช่นเดียวกับนุกทนดลก็ได้เคลื่อนไหวขอบคุณงานยักษ์ย้ายเฟสติวัลนำทีมโดยนายห้างทวีชัยเป็นงานยิ่งใหญ่มากๆอลังการเวทีแสงสีเสียงสมกับเฟสติวัลมากๆเลยครับนุกขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้โอกาสพวกนุกได้ขึ้นมายืนอยู่บนเวทีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ขอขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราครับสำหรับมูลค่าปีกมาลัยยักษ์ย้ายนุกปายอปีกนกเงินนุกปายอที่แฟนคลับมอบให้ในงานยักษ์ย้ายเฟสติวัลซึ่งของปายอนับได้มูลค่าราว 300,000 กว่าบาท ส่วนของนุกทนดลมีมูลค่ากว่า 400,000 บาท ทั้งนี้ทางนุกได้นำเงินส่วนตัวสมทบไป 100,000 เพื่อให้ยอดครบ 500,000 บาท ซึ่งก็มีแฟนคลับรายหนึ่งได้โพสต์ถึงปีกมาลัยยักษ์ย้ายนุกปายอปีกนกเงินอันสุดอลังการไว้ว่างานปีกคู่พลังรักวันนี้สุดปังสวยงามอลังการมากกเหมาะสมคู่บุญคู่สร้างคู่สมที่สุดออร่าบนเวทีมาเต็มสองคนสุดเก่งมากที่เอลเวทีใหญ่อยู่มีเสน่ห์ทั้งคู่นี่แหละคือจุดแข็งของนุกปายอเดี่ยวก็ดีแต่คู่มันดีกว่ารักนะสองแสบภูมิใจมากๆนะนุกทนดลปายอปายอโอเรโอ